สวน อ้อยนะคะที่ซับสนุนของป้าสำริดนะคะ จากการใช้ผลิตภัณฑ์
อือฮึ
BN Nano วันนี้เราจะมาขอสัมภาษณ์ป้าสำริดนะคะ ซึ่งเป็นผู้ใช้จริงจากผลิตภัณฑ์ BN Nano ของเรา สวัสดีค่ะป้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะมาสอบถามป้าหน่อยว่าป้าใช้ BN Nano เนี่ยกี่ครั้ง
ป้าใช้สองครั้ง
ป้าใช้ฉีดสองครั้ง
ค่ะ
และทีนี้ ตอนนี้อ้อยระยะกี่ปีกี่เดือนคะเนี่ย
หกเดือน
อ้อยหกเดือน
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะป้าใช้ BN Nano ของเราแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
พอพอใช้แล้วรู้สึกว่าใบมันจะเขียวสวย แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลย
อ๋อ
ไม่ได้ไปใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้
ไม่ใช้ปุ๋ยอะไรเลย
แล้วป้าเพิ่งมาเริ่มใช้เมื่อก่อนฝนตกสองสามวันเนี่ยใช้ไอ้สูตรสิบห้าสิบห้าแค่นั้นแหละ
อ๋อสูตรสิบห้านี่คือให้ความหวาน
อ่า ให้ความหวานอ่าให้ความหวาน
เรียกง่าย ๆ ก็คือ ตอนช่วงแรกที่ที่ลงอ้อยเนี่ย ป้าใช้ปุ๋ยทางดินด้วยใช่ไหม ลงปุ๋ยทางดินด้วยปะ
โอ้โหนี่มันไม่นี่มันเป็นอ้อยปีที่สามแล้วไม่ได้ลงอะฮะไม่ได้ลงเลย
อ๋อปุ๋ยที่สามไม่ได้ลงเลย เรียกง่ายว่าคือ ป้าลง
ใช้แต่ฮอร์โมนนี้ฉีดอย่างเดียวใช่
ฉีดฮอร์โมนอย่างเดียว อ้อยปีที่สามนะคะ
อ้อยปีที่สาม
ระยะห้าเดือนได้ขนาดนี้ก็คือใบใหญ่ตั้งตรงนะคะ
อืม อ่า ค่ะ
แล้วในเรื่องของตัวนั้นนะคะป้า
ตัวไหน
ของเขาเรียกอะไรคะตา ความยืดของตามันดีไหม
ตา ความยืดของตา ดี ยาว ข้อข้อมันจะยาว
ข้อยาว
อ่าข้อยาว
อ๋อ โอเคเลย
ข้อยาว
ก็เรียกง่ายว่าป้าประทับใจ
ประทับใจ
เอาอย่างนี้นะคะ
นะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะบอกทุกท่านเลยว่าถ้าใครอยู่ในเขตของซับสนุนนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ วังม่วงนี่นะคะ สามารถติดต่อป้าสำริดได้เลย ในการที่จะหาผลิตภัณฑ์ BN Nano เนี่ย คือเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทร หลังจากที่เราถ่ายถ่ายทำตรงนี้เราจะให้เบอร์โทรข้างล่างนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยโทรมาสอบถามได้ คือเรียกง่ายป้าเป็นตัวแทนของเราไปโดยปริยายเนาะ
จ้ะจ้ะ
เรียกง่ายในเขตสระบุรีนี่เราจะ ดิวให้ป้าเลยโดยตรง และวันนี้เราเรียกง่ายว่าสัญจรมามาเยี่ยมเยียนป้า แล้วก็รู้สึกภูมิใจ กับผลิตภัณฑ์กับผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็ผลิตผลที่ป้าได้ดีใจมากๆ
ค่ะ
เรียกง่ายว่าประหยัดต้นทุนนะคะ
อ่า ประหยัดต้นทุนมากๆเลย
ปัดทุนปกติเนี่ย ถ้าเผื่อป้าไม่ใช้ BN แล้วป้าใช้ปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยปุ๋ยโดยทั่วไป
อ่าอ่า
ต้นทุนมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ป้า แล้วมันลดกว่ากว่าด้วยกันประมาณเท่าไหร่
แพงแพงแพงมากสิเพราะว่ายูเรียรอบแรก มันมันปีนี้มันถูกนะไม่ไม่ปุ๋ยอ่ะปีนี้มันลูกละห้าร้อยห้าสิบ
อ่ะค่ะ อ่าฮะ
ก็สามสิบไร่ก็ใช้สามสิบลูก ลูกละไร่
ลูกละไร่ห้าร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วรอบ อ่าห้าร้อยห้าสิบแล้วก็มารอบที่สองจะใช้สิบห้าสิบห้าอีก
ก็เรียกว่าตกตีง่ายๆก็คือรอบหนึ่งหมื่น่ห้า
เอ อ
ถูกไหม
หมื่นอืมกว่ามั้ง
อ่ะเอาหมื่นอ่ะเรียกง่ายถั่วถั่วเฉลี่ยอยู่ประมาณ
เอ่อถ้าถ้าถ้าสูตรสิบห้าสิบห้านี่มันมันตกสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ต่อหนึ่งรอบ
อ่าต่อหนึ่งรอบแล้วรอบแรกถ้ายูเรียนี่มันจะเท่าไหร่ล่ะ สิบถึงอ่าหมื่นห้าแหละ
อ่าหมื่นห้า
ประมาณหมื่นห้ากว่า
สองหมื่นเรียกง่ายว่าคือเมื่อก่อนถ้าใช้ปุ๋ยก็คือค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ
ก็ลดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
สองหมื่นสองหมื่นห้า
อ่า
ถูกไหมคะแล้วก็รวมยูเรียอีกหมื่นห้าเรียกง่ายเป็นสามหมื่นเก้า
อ่า อีกหมื่นห้า สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าต่อกะต่อการฉีดหนึ่งครั้งที่ใช้แต่ใช้ บี เอ็น Nano ชุดนี้
พอพอเรียนเอ็นโนแล้วใช้ ก็เหลือ
อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ป้าสามสิบไร่นี่ป้าฉีดเท่าไหร่กี่ชุด
ประมาณประมาณ อันนี้ป้าฉีดไปแค่ชุดเดียวชุดหนึ่งชุดหนึ่งมันฉีดได้
ชุดเดียว
ครั้งละสามสิบ
สามสิบไร่โอ้โหประหยัดมาก
สามสิบไร่ ชุดหนึ่งมันได้หกสิบไร่อ่ะ
บอกเลยนะคะว่าอ่าชุดหนึ่งได้หกสิบไร่
ได้หกหนึ่ง อ่าชุดหนึ่งเดี๋ยวมันสามสิบไร่ใช่ไหมรอบ
สามสิบไร่ค่ะ
รอบละยี่สิบห้าเมตรเนี่ยไอ้ห้าสิบเมตรเนี่ยรอบหนึ่ง
อืม รอบหนึ่งเท่ากับ
รอบหนึ่งได้ เท่าไหร่
ยี่สิบห้าเมตร เท่ากับ
ยี่สิบห้าเมตรต่อถังห้าสิบเมตรต่อสองถังมันฉีดสองถัง
ยี่สิบห้า ฉีดสองถัง
อ่าสองถัง
อันนี้มันร้อยเมตร
ร้อยเมตร
ถูกไหมคะเท่ากับได้สองรอบดิ
อ่า ได้สองรอบป้าฉีดได้สองรอบ
โอ้โห เรียกง่ายว่าชุดนี้หลักพันถ้าอยากสนใจทุกคนในที่นี้ที่หลังจากที่นี้ปุ๊บเราเรามีมีการถ่ายทำเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าทุกท่านสนใจนะคะโทรหาป้าสำริดได้บอกเลยว่าราคาหลักพันไม่ใช่หลักหมื่นและต้นทุนน้อยกว่ามากมากแล้ววันนี้หลังจากที่เรามาถ่ายทำกันแล้วเดี๋ยวช่วงเก็บเกี่ยวเราจะมาถ่ายทำอีกรอบหนึ่งมาดูว่าช่วงเก็บเกี่ยวป้าได้ผลิตผลิตผลเท่าไหร่และมีความหวานเท่าไหร่นะคะ
อ่า อืม อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาวัดกันแล้ววันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณป้าสำริดมากเลยที่ให้เรามาเยี่ยมเยียนนะคะขอบคุณค่ะป้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ